14 วัน คือช่วงเวลาที่สีจิ้นผิง ผู้นำสูงสุดแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน หายตัวไปจากสื่อรัฐอย่างสมบูรณ์ ไม่มีภาพ ไม่มีข่าว ไม่มีแม้แต่คำประกาศ การประชุมใหญ่ที่ควรเกิดขึ้นทุกเดือนก็ถูกยกเลิก อย่างเงียบเชียบ ขณะเดียวกัน นายพลสวี ฉีเลี่ยง อดีตรองประธานคณะกรรมาธิการทหารกลางก็เสียชีวิตอย่างกระทันหัน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องคนหายหรือคนตาย แต่นี่คือสัญญาณของการเปลี่ยนขั้วอำนาจ ในพรรคคอมมิวนิสต์จีน ที่โลกกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยข้อมูลจากเล่ยเรียลทอล์กหากคุณคิดว่าจีนคือประเทศที่มั่นคง ภายใต้การควบคุมอย่างแน่นหนาของผู้นำเผด็จการ นี่อาจเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ที่เกิดสุญญากาศทางอำนาจ แบบที่แม้แต่สหรัฐและรัสเซียก็ยังไม่รู้ว่า ควรโทรหาใครในปักกิ่ง เรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้ จะพาคุณย้อนกลับไปที่เหตุการณ์สำคัญ วิเคราะห์การเปลี่ยนตัวบุคคล และเบื้องลึกของพายุการเมืองที่กำลังโหมกระหน่ำในแดนมังกร สีจิ้นผิง หายตัว สัญญาณแรกของความปั่นป่วน ท่านผู้นำสีไม่ได้ปรากฏตัวในสื่อทางการเลยเป็นเวลา 14 วัน เว็บไซต์กิจกรรมของรัฐหยุดอัปเดตตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคม 2025 การประชุมโปลิตบูโรเดือนพฤษภาคมถูกยกเลิก ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแม้แต่ในช่วงโควิด การไม่ปรากฏตัวของสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น คือหนึ่งในสัญญาณสำคัญของวิกฤตในพรรคคอมมิวนิสต์ การเสียชีวิตอย่างลึกลับของนายพลสวี ฉีเลี่ยง รัฐบาลจีนประกาศว่าเสียชีวิตวันที่ 2 มิถุนายน เวลา 12:12 นาที แต่แหล่งข่าวภายในระบุว่าเสียชีวิตจริงตั้งแต่ 28 พฤษภาคม ด้วยอาการหัวใจวายอย่างฉับพลัน บางฝ่ายเชื่อว่าเขาอาจถูกกดดันทางจิตใจอย่างหนัก จนถึงขั้นหัวใจล้มเหลว หรืออาจเป็นการจัดฉาก ตัวเลข 1212 มีนัยสำคัญในประวัติศาสตร์การรัฐประหารของจีนและเกาหลีใต้ ซึ่งอาจสื่อว่าเกี่ยวข้องกับการพยายามก่อรัฐประหาร ใครคือผู้นำคนใหม่ หวังหยางหรือหูชุนหัว ข่าวลือระบุว่าหวังหยางได้รับการสนับสนุนจากผู้อาวุโสให้ขึ้นเป็นผู้นำพรรค สีพยายามต่อรองให้ครอบครัวปลอดภัย และห้ามไม่ให้หูชุนหัวสืบทอดตำแหน่ง เหตุการณ์สำคัญในปี 2022 ที่หูจินเทาถูกลากออกจากที่ประชุม ถูกมองว่าเป็นการหักหลังภายในพรรค สัญญาณการเปลี่ยนแปลงนโยบาย ไต้หวันฮ่องกง มีการเปลี่ยนตัวเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ดูแลไต้หวันและฮ่องกง โดยคนที่ไม่ใช่สายของสี บ่งชี้ถึงการเปลี่ยนทิศทางจากความแข็งกร้าวแบบหมาป่า สู่แนวทางประนีประนอม แรงกดดันจากต่างประเทศ สหรัฐ และรัสเซียจับตาใกล้ชิด สหรัฐพยายามติดต่อสีแต่ถูกเลื่อนอย่างต่อเนื่อง รัสเซียส่งลูคาเชนโก ไปยังปักกิ่ง เพื่อสังเกตการสถานการณ์นี้ ไม่มีภาพใดๆ ระหว่างผู้นำเบลารุสกับสีจิ้นผิงทำให้เกิดคำถามว่าสียังอยู่ตรงนั้นหรือไม่ จุดเปลี่ยนของยุคสมัย สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในจีน อาจเป็นมากกว่าแค่การเปลี่ยนผู้นำ แต่คือจุดเริ่มต้นของจุดจบสำหรับระบอบพรรคเดียว หากผู้นำคนใหม่เลือกที่จะปฏิรูปอย่างแท้จริง หากไม่ใช่ ก็อาจเป็นเพียงการสลับเก้าอี้ในเรือที่กำลังจม ใครจะขึ้น ใครจะลง อีกไม่นานข่าวใหญ่ระดับโลก อาจประกาศให้เรารู้กันว่า ยุคของสีจิ้นผิง ได้สิ้นสุดลงแล้วจริงหรือไม่ ขอบคุณที่ติดตาม StackZat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.